ทุกคนผมกราฟกิตกรนะครับจาก UNLOCKME Channel นะครับ Temu ครับชื่อนี้ครับกำลังกระฉ่อนในประเทศไทยเลยครับเพราะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซครับที่เรียกว่าเข้าไปประเทศไหนอเมริกาก็เชือด Amazon ที่เป็นแพลตฟอร์มชื่อดังทิ้งเข้าไปยุโรปก็เชือดทำให้ทุกคนซื้อของถูกหมดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมีโอกาสได้ซื้อสินค้าจาก Temu ครับได้แก่สมุดการ์ดสะสมของฟุตนักฟุตบอลครับและตัวเคสที่วางโมเดลวันนี้ผมจะมาสรุปครับสี่ข้อที่ผมเห็นจาก Temu ครับเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ ข้อแรกครับคือเรื่องของราคาครับอย่างที่เห็นครับที่เขาบอกว่าราคาของ Temu เนี่ยโอ้ยมันถูกนะถูกหนาเลยเรียกว่าถูกที่สุดเลยส่วนลดเยอะเอาจริงๆครับปัจจุบันนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับราคาเนี่ยยังแพงกว่า Shopee Lazada เลยครับ ยังแพงกว่า Shopee Lazada เลยครับ อย่างที่บอกแหละครับบางตัวที่ผม search มาอย่างล่าสุดเนี่ยผมซื้อสมุดเคสจาก Shopee Lazada นะครับพร้อมกับตัวของอ่าแท่นวางโมเดลนะครับผมว่า Shopee Lazada เนี่ยถูกกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาผมว่าไม่ใช่ประเด็นที่ Temu แข็งแรงในประเทศไทยเพราะเราเจอสงครามกับ Shopee Lazada มาเยอะแล้วครับผมว่าตอนนี้ Temu เรื่องราคาเนี่ยตัดไปเลยครับยังไม่ถูกเท่าไหร่ ต่อมาข้อที่สองครับคือเรื่องของการจัดส่งครับใช่ครับ Temu จัดส่งฟรีแต่มีเงื่อนไขครับที่ซ่อนไว้ก็คือคุณต้องสั่งถึงสามร้อยหกสิบบาทครับคุณถึงจะสามารถจัดส่งได้เรียกว่าจัดส่งได้นะครับไม่ใช่เรียกว่าจัดส่งฟรีเพราะว่าเวลาคุณจะกดปุ่มเช็คเอาท์หรือปุ่มจ่ายตังค์เนี่ยถ้าคุณสั่งไปถึงสามร้อยหกสิบบาทเนี่ยปุ่มนั้นจะไม่สามารถกดได้เลยครับคุณจะต้องไปเลือกสั่งสินค้าอื่นๆจากร้านอื่นเพิ่มเติมให้มันถึงสามร้อยหกสิบบาทคุณถึงจะกดตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่และระยะเวลาในการจัดส่งครับของ Temu จะอยู่ที่ห้าวันครับจากการที่ผมสั่งสินค้าครับล่าสุดเดี๋ยวผมสั่งวันที่เจ็ดครับผมได้สินค้าวันที่สิบสามแต่จริงๆอ่ะสินค้าเนี่ยมาถึงผมแต่วันที่สิบสองแล้วแต่พอดีเป็นวันหยุดผมก็เลยไม่ได้รับสินค้าในวันหยุดดังนั้นครับเวลาที่ใช้ทั้งหมดจริงๆคร่าวๆก็คือประมาณห้าวันครับ และที่สำคัญครับ Temu จะรวม shipment ครับคำว่ารวม shipment คือคุณสั่งของจากหนึ่งล้านสองล้านสามล้านเนี่ย Temu จะรวมเป็นก้อนเดียวแล้วก็มาส่งคุณในครั้งเดียวครับทำให้เขาประหยัดค่าขนส่งครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวในอนาคตว่าเราสามารถสั่งของได้หลากหลายและเขาจะ ship ถึงเราเพียงแค่ครั้งเดียว ต่อมาข้อที่สามครับคือเรื่องคูปองครับส่วนลดต่างๆจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ Temu เพิ่งเข้ามาทำตลาดในไทยครับผมยังไม่ค่อยเห็นส่วนลดใดๆมากมายนะครับคูปองต่างๆก็ยังไม่เห็นถ้าเทียบกับ Shopee Lazada ข้อนี้นี่เรียกว่า Shopee Lazada นี่กินขาดเลยครับเพราะฉะนั้นใครจะไปคาดหวังคูปองส่วนลดต่างๆใน Temu ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะครับ และข้อสุดท้ายครับคือข้อที่สี่คือเรื่องของคุณภาพครับก็ต้องยอมรับครับว่าคุณภาพของ Temu เนี่ยเนื่องจากเป็นสินค้าจากโรงงานจีนจริงๆที่ชิปมาด้วยกันตามที่เขาบอกแหละครับว่าเขาเน้นเรื่องราคาถูกคุณภาพก็ใกล้ๆเคียงกับสินค้าที่เราสั่งมาจาก Shopee Lazada ที่บอกว่ามาจากประเทศจีนโดยตรงที่ส่งมาถึงคนไทยนะครับคุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับคุณภาพระดับต่ำจนถึงระดับกลางจากที่ผมสัมผัสดูต่างๆแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้ครับไม่ได้ดีเลิศอะไรเลยคราวนี้ครับอย่างที่บอกแหละครับสี่ข้อนี้เรื่องของราคาเรื่องของการจัดส่งเรื่องของคูปองส่วนลดและเรื่องของคุณภาพเนี่ยผมก็ยอมรับจริงๆครับว่าปัจจุบันนี้อีคอมเมิร์ซจากประเทศจีนที่เข้ามาตีประเทศไทยเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการไทยเหนื่อยครับตอนนี้เราต้องช่วยกันปรับตัวครับต้องหาทางที่จะรอดในวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับอย่างไรซะในฐานะผู้บริโภคจริงครับจริงอยู่ที่ได้เปรียบแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยล้มหายตายจากไปก็เป็นเรื่องยากครับที่เราจะมีงานทำเราจะมีเงินทำและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมาสู่เราผู้บริโภคอยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมสรุปสี่ข้อนี้ครับเรื่องของราคา Temu ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ครับ Shopee Lazada ถูกกว่า Delivery มีเงื่อนไขซ่อนครับถ้าสั่งไม่ถึงสามร้อยหกสิบบาทจะไม่สามารถจัดส่งได้และ Temu ใช้เวลาในการรวม shipment ทั้งหมดครับก็คือว่าหมายถึงคุณสั่งหนึ่ง สอง สามที่เขาจะรวมในครั้งเดียวและจะส่งคุณได้ถึงที่ประมาณห้าวันคูปองต่างๆยังไม่ค่อยมีครับคุณภาพเท่ากับเกรด Shopee Lazada ที่สั่งมาถึงจีนครับสรุปสี่ข้อใครจะตัดสินใจซื้อของจาก Temu เนี่ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับถ้าใครต้องการให้ผมทำคลิปสรุปอะไรเช่นนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถกดคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนิดนึงครับขอบคุณมากครับวันนี้และเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับ